พอ เดี๋ยวมีเคสอันตราย
พอ ยุทธวิธี โอ้ยรถพิเศษนี่ว่ะ แม่รถพิเศษเลย โอ้โทษทีโทษที มาได้ใส่ครับเนี่ย
ตะวันสองนี่เลย ตะวันสองตะวันสอง
อยู่บ้านไหนล่ะ
ทางเหนือพุ่นนะครับ
ฮะ
ทิศเหนือพุ่นนะครับขามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ไปพุ่นแล้ว
ลุก
เอาเจ้าจุ๊บนั่งนั่งนี่
ไอ้เหี้ย
ลุกดิลุกลุกลุก ยกมือขึ้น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 
เออ
โอเค ขออนุญาตเด้อ
เอากางเกงขึ้นนะกางเกงขึ้นนะกางเกงขึ้นรถกางเกงขึ้นรถ
มาแต่ใส่
มันไม่เป็นไรคุยกันดีๆคุยกัน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ว่าเรามาจากไหนทำอะไรอย่างไร
นั่งก่อน
อ๋อผมจะกลับบ้านแล้วครับ
ไปจากว่าที่ไหน
บ้านผมไปทางทิศเหนือนู่นนะครับ
แม่ง
ทิศเหนือทิศเหนือ
ไกลไกล
คนบ้านทั้งไหน
เอาขอตำบลนี้ตำบลอะไรครับ
บ้าน ก็จำไม่ค่อยได้อะครับ
จังหวัด
จังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่ภาคเหนือครับจะเป็นทิศเหนือครับ
ทิศเหนือมีทิศไหนหรอ
เรียบร้อย
บ้านผม
เบิ่งอันเบิ่งอันเบิ่งอันนั่นก็นะมีหยังอยู่บ่
อ ยู่ไกล
อันนี้โอ้นี่ของตัวปะเนี่ย
บอครับ
ว่าแม่นมันวะ มีหยังวะ
ไอ้นี่ผมมีบัตร
ผมต้อง
มีกระเป๋าปะ
ยังบ่
บอครับ
ผมมีบัตรเล่นบ่
แม่ง
ครับผมเดินเอาครับ
เฮ้ยก็มีเสียในครับกางเกงในมา
หายแล้ว
ผมได้รับของเขามาเลย
ไปรักมากวะเนี่ย
บอครับ
เอาเนาะ
แม่นบ่เนาะเนี่ย
มีสลักซื้อไว้ปะ สลักซื้อ
มีเสือในครับกางเกงใน
ผมต้องเดินไปเรื่อยๆครับไปบ้านนะครับ ทำมาผมก็หาที่นอนก่อน เช้าผมก็ ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ
แล้วบ้าน
เอายังสิ
ซื้อบ้านอย่างหมู่บ้าน
เดินมาจากไส
เดินมาตั้งแต่ทางเมืองยางพุ่นแหละครับปั่นยานมาจากยานยางแตก
จากนั้นจอดอยู่ไสบัดนี้
จอดศาลาครับ จอด
ศาลาอยู่ไส
ศาลาข้างทาง
เอาจังซี่คันอยู่หม่องเนี่ยชาวบ้านเขาย่าน อันตรงมานอนอยู่เนี่ยมันชาวบ้านเขาย่านเดี๋ยวอยู่โรงพักสิมีศาลาอยู่เด้
ข้างผมมี
โตไปนอนอยู่หันบ่
ไป
มันมีศาลาอยู่เด้ คันมองเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านเขาย่าน
ไปลุกลุก
ไปลุกไปนอนอยู่
ไป
โรงพักดีกว่ามันมีไอ้ศาลาอยู่หมองหัน
สถานที่ก่อนไป
พวกมันไปรับเขาถึงไหนเขามา
ยังไปใช้ป่ะนะคุณแม่รถไหม
ฮะแต่ผมไปขึ้นรถต้องมาไป
เดี๋ยวก่อน
มีศาลาอยู่
เอาไปเช็คก่อน
นี่ไปแข่งวะ
มีมันสูบบุหรี่ครับ
เอ้ยลุงมานี่ ไปแข่งไม่อะไรครับ เดี๋ยวไปนอนอยู่ ศาลาเด้ออยู่หนาห้องพัก ไปไปนั่งดู ไปนั่งดู
อย่าโดดนะ
อย่าโดดเด้อหลามันเจ็บเออนั่งลงนั่งลง
คือห้ามไปแตะนะหมายของนั่นของตำรวจเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
เดี๋ยวพี่คุมเอง
ขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆนะไปเดี๋ยว
คุณไหม
มันตก เออ
สองคนสองคนสองคนนั่งหลัง
ไปน้องนั่ง ประมาณสอง
เราพูดความจริงเลยเราเป็นอะไร
ทิศ อยู่ทิศเหนือนู่นแหล้ว
ทิศเหนือถ้าทิศเหนืออย่างนี้เดี๋ยวไปนอนอยู่ศาลาก่อนนะอยู่โรงพักถ้ามานอนตรงเนี้ยมันอันตรายคนเขากลัว
ก็ คนก็กลัวเราแล้วก็
นะ นอนศาลาก่อน
จักรยานน้องไปใส่ จักรยานเราทิ้งไว้ไหน
ไว้ศาลา
ศาลาตรงไหนอ่ะ
ศาลาสี เออเลยพี่จบแล้วไปโรงพัก
เมื่อกี้อาจจะเป็นสายลับก็ได้ สายลับ
สืบไหมเนี่ย
สืบภาคสี่ไหม
สืบภาควะเนี่ย ปสวะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
สืบของ
อันเนี้ย
การเข้าของทหารมั้ง
กันเนียนหมดแล้วกันปส ตัวเดียวตัวเดียวเท่า
กันบ้าฮอดปานนี้สันติบาลแล้ว ก็จะเป็นสืบภาค
สันติบาลในต้นห้อง